นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังกลับจากภาคเหนือขออนุญาตกักตัวงดเว้นภารกิจ พร้อมขอเลื่อนประชุม แปด พรรค อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเลื่อนประชุม แปด พรรคไปสัปดาห์หน้าแต่คาดหายทันวันรายงานตัวสสที่รัฐสภาโดยทางด้านนายพิธาได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวว่าผมติดโควิดในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเริ่มมีอาการเล็กน้อย หลังจากนั้นก็เก็บตัวไม่ได้ออกไปในพื้นที่สาธารณะ จนกระทั่งใช้ เอ ที เค มาตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันนี้วันอังคารที่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ว่าจะมีแค่อาการเล็กน้อยและมีการฉีดวัคซีนแล้วถึง หก เข็มก็ตามดังนั้นช่วงนี้ผมขออนุญาตกักตัวงดเว้นภารกิจไปก่อนสักระยะหนึ่ง เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อไปยังบุคคลอื่นนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผมในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็รบกวนทุกท่านร่วมสังเกตอาการตัวเองด้วยครับ ทั้งนี้ทางด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงเป็นเหตุให้ต้องเลื่อนการประชุมแกนนำแปดพรรคร่วมออกไปเป็นสัปดาห์หน้าจากกำหนดเดิมประชุมวันที่ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เพราะประเมินอาการแล้วว่านายพิธาหายไม่ทัน ส่วนจะเป็นวันไหนขอหารือกับทางพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง แต่เบื้องต้นได้แจ้งไปยังพรรคเพื่อไทยแล้ว